คุณผู้ชมค่ะทางคุณบอยศิริชัยนะคะ ก็ได้มาโพสต์ข้อความสั้นๆค่ะ ถึงเรื่องการลำพระอภัยมณีนะคะคุณผู้ชมค่ะการรำเรื่องพระอภัยมณีในฤดูกาลหน้านะคะพี่น้องค่ะซึ่งทางคุณบอยศิริชัยเองเนี่ยก็ได้มาโพสต์ใจความหนึ่งนะคะ ถึงเรื่องการลำนี้ด้วยนะคะคุณผู้ชมค่ะโดยบอกว่าเรื่องพระอภัยมณีปีนี้มีการนำเสนอ2วง ทุกท่านโปรดจงมองว่ามันเป็นเรื่องปกติพระอภัยมณีเป็นวรรณคดีแต่เดิมมา และเรื่องนี้ยาวอาจจะเล่นคนละตอนก็ได้ ที่สำคัญคนละอาจารย์เป็นผู้นำมาแกะและแปลงเป็นกลอนลำชัดเจนคือรูปแบบของสองวงแตกต่างกันคนละสไตล์คนละ character ใจเกินร้อยแบบลำเรื่องต่อกรทำนองขอนแก่นค่ะ สาวน้อยลำเพลินโชว์ในรูปแบบหมอลำเพลินนะคะ ก็เหมือนกับเรื่องอื่นๆ เช่นเรื่องลีลาวดี เรื่องจำปาสี่ต้นภูลูนางอ้วนะคะ พี่น้องคะก็จะมีแสดงมาเกือบทุกวงหมู่เจ้าบ่ต้องคิดหยังแฟนหมอลำบ่ต้องคิดหลายตั้งท่ารอชมอย่างเดียวโปรดมองบวกว่าจะได้ชมอย่างหลากหลายรอเบิงรอมวนรอเตยเด้อครับนี่แหละค่ะพี่น้องคะก็แฮชแท็กหมอลำใจเกินร้อยแล้วก็สาวน้อยลำเพลินโชว์นะคะ เหมือนว่าจะมี2วงนะคะที่สิมาล้ำเรื่องพระอภัยมณีนั่นเองค่ะ แล้วก็ทางคุณบอยศิริชัยนะคะ ก็เลยออกมาพูดว่าไม่ต้องคิดมากนะคะทางแฟนคลับ FC รอชมอย่างเดียวอีกอย่าง ถึงจะรำเรื่องเดียวกัน2วงเนี้ยค่ะคุณผู้ชมคะซึ่งมันก็มีหลายตอนอยู่แล้วสำหรับเรื่องพระอภัยมณีเนี่ยก็เลยว่าอาจจะรำคนละตอนแล้วก็คนละทำนองนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะซึ่งทางคุณบอยศิริชัยเองเนี่ยบอกว่าทางวงใจเกินร้อยเนี่ยค่ะคุณผู้ชมค่ะก็คือจะรำเรื่องทำนองขอนแก่นนะคะคุณผู้ชม แต่ว่าสาวน้อยลำเพลินโชว์ก็คือเป็นลำเพลินไปเลยนะคะ พี่น้องค่ะก็คือเป็นคนละแบบคนละสไตล์นะคะ อีกอย่างอาจจะไม่ใช่ตอนเดียวกันก็ได้นะคะคุณผู้ชมค่ะซึ่งมันกับคนละลักษณะนะคะพี่น้องค่ะมันไม่เหมือนกันอยู่แล้ว ความแตกต่างมันมีอยู่ของมันนั่นแหละค่ะคุณผู้ชม เพราะฉะนั้นแล้วแฟนคลับก็ต้องรอชมรอเชียร์นะคะ ว่าจะเป็นไปในทิศทางไหนนะคะคุณผู้ชมค่ะแฟนคลับก็รอนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทางหมอลำใจเกินร้อยเองนะคะ แล้วก็ทางสาวน้อยลำเพลินโชว์นะคะคุณผู้ชมค่ะก็ต้องรอติดตามค่ะ ต้องไปดูให้ได้ทั้ง2วงเลยนะคะ เพราะว่าแต่ละวงเนี่ยรำเรื่องเดียวกันแต่คนละทำนองนั่นเองค่ะ คนละทำนองซื่อๆนะคะพี่น้องคะแต่ว่าด้วยความที่เราชอบเราก็ต้องไปฟังเอ๊ะเรื่องพระอภัยมณีเนี่ยมันเป็นวรรณคดี ถ้ามันอยู่ในหมอลำเนี่ยมันจะเป็นยังไง ถ้าเอามาลำเป็นกลอนเป็นอย่างเงี้ยคุณผู้ชมคะมาอยู่บนเวทีหมอลำเนี่ยมันสิเป็นจังใดแล้วอีกอย่างสองวงก็ทำไม่เหมือนกันด้วยนะคะ มันทำให้คุณผู้ชมเนี่ยเหมือนลุ้นแล้วก็น่าติดตามมากขึ้นนะคะคุณผู้ชมค่ะเพราะฉะนั้นแล้วพลาดไม่ได้เลยนะคะ ต้องดูให้ได้นะคะคุณผู้ชมค่ะทั้งสองวงเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสาวน้อยลำเพลินโชว์นะคะ ทั้งหมอลำใจเกินร้อยเองนะคะคุณผู้ชมค่ะ เป็นสิ่งที่พลาดบ่ได้อีหลีค่ะ แล้วก็แฟนคลับ FC หลายท่านนะคะ ก็รอนะคะ แล้วก็มาให้กำลังใจกันเต็มเลยค่ะ ก็บอกว่ารอชมนะคะคุณผู้ชมค่ะรอชมอย่างเดียวเลยนะคะบ่ได้มีอย่างมากกว่านั้น เหมือนคำที่คุณบอยศิริชัยพูดเลยค่ะว่าหมู่เจ้าบ่ต้องคิดหยังบ่ต้องว่าหยังเด้อรอเบิ่งอย่างเดียวนะคะ แล้วซึ่งแต่ละคนแต่ละคู่นะคะครูบาอาจารย์เพิ่นก็เขียนกลอนเขียนทำนองมาบ่คือกันอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นบ่ต้องกังวลว่าเอ้าหมอลำสองวงลำเรื่องหมอลำสองวงรำเรื่องเดียวกันทำไมถึงรำเรื่องเดียวกัน แล้วแบบนี้จะเอามาเปรียบเทียบกันหรออย่างเงี้ยค่ะคุณผู้ชมคะซึ่งมันไม่ใช่เลย ซึ่งมันไม่ใช่เลยค่ะคุณผู้ชมคะก็รำเรื่องเดียวกันนะคะ แต่ว่าคนละทำนองนั่นเองค่ะ ส่วนบางท่านนะคะก็มาแสดงความคิดเห็นค่ะ บอกว่าเรื่องเดียวกันก็จริงเหมือนกินแกงคนละหม้อย่อมมีความแตกต่างกันอยู่แล้วนี่แหละค่ะ เป็นความจริงเลยค่ะ อาจจะเป็นอาหารประเภทเดียวกัน แต่แกงคนละครั้งแกงคนละคนนะคะคุณผู้ชมคะซึ่งความแตกต่างมันก็จะมีนะคะ แต่ละคนก็จะมี signature อยู่ตรงนั้นเลยค่ะคุณผู้ชมคะมีความดีความเด่นของแต่ละวงของแต่ละคณะนะคะคุณผู้ชม ต้องรอชมรอติดตามให้ได้นะคะสำหรับเรื่องนี้พลาดไม่ได้จริงๆค่ะ แล้วก็ครูบาอาจารย์ที่เขียนทำนองให้เนี่ยนะคะต้องบอกว่าสุดยอดมากๆนะคะ พลาดไม่ได้จริง ๆนะคะ แล้วก็เป็นเรื่องที่แบบว่าเราลุ้นนะคะคุณผู้ชมค่ะวรรณคดีเรื่องพระอภัยมณีเอ๊ะมันจะเป็นยังไงนะทางแอดเองเนี่ยก็ยังคิดไม่ออกนะคะคุณผู้ชมค่ะแต่ว่ารอชมคือกันค่ะ เปิดฤดูกาลหน้านี้นะคะ ได้ชมพร้อมกันแน่นอนถึง 2 วงเลยนะคะ ในเรื่องพระอภัยมณีนะคะคุณผู้ชมค่ะ แล้วก็ปีนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะทางคุณบอยศิริชัยเองเนี่ยก็ได้ประกาศออกมาแล้วนะคะ ว่าทางวงหมอลำใจเกินร้อยเนี่ยหมอลำและนักร้องปีนี้ไม่ได้จัดเวทีเปิดออดิชั่นนะครับ เพราะคนเก่ายังอยู่ครบคู่ขวัญใหม่น้องเบนซ์และน้องหนูนาก็น่าจะเป็นดาวนะคะ กาฟิลแมงโก้ก็มีสีสันแต่ถ้าใครคิดว่ามีศักยภาพพอนะคะ หรือมีความพร้อมก็ทักมาหาผมส่วนตัวได้นะครับนี่แหละค่ะพี่น้องคะเป็นคำพูดนะคะจากบอสบอยศิริชัยนะคะ ว่าปีนี้ไม่ได้เปิดรับออดิชั่นนะคะ เพราะว่าคุณภาพก็ยังเต็มที่อยู่นะคะ แต่ว่าผู้ใดคิดว่าเจ้าของแน่ ผู้ใดคิดว่าศักยภาพเจ้าของถึงนะคะ พี่น้องคะก็ทักไปหาคุณบอยศิริชัยส่วนตัวได้เลยนะคะ โอกาสมาถึงแล้ว แต่ว่าไม่ได้เปิดรับออดิชั่นแต่คิดว่าตัวเองมีความสามารถทำได้ทำถึงแน่นอนนะคะ ก็ลองเปิดโอกาสให้ตัวเองดูสักครั้งนะคะคุณผู้ชมค่ะ แต่ว่าสำหรับฤดูกาลหน้าเนี่ยค่ะของหมอลำใจเกินร้อยนั้นน่าลุ้นแล้วก็น่าติดตามจริงๆนะคะคุณผู้ชมค่ะเพราะว่าเหมือนทั้งมีนักร้องเก่านักร้องใหม่ที่เข้ามาสมทบเนี่ยเต็มกันเลยค่ะ แล้วก็อีกอย่างนะคะทีมแดนเซอร์เนี่ยโอ้โหทางคุณบอยศิริชัยนะคะ ก็เรียกได้ว่าตอนนี้น่าจะเริ่มฝึกแล้วนะคะคุณผู้ชมค่ะก็บอกว่าสำหรับน้องๆที่เข้ามาเป็น สำหรับน้องๆที่จะเข้ามาเป็นแดนเซอร์ในวงหมอลำใจเกินร้อยแต่มีความสนใจอยากร้องอยากเป็นหมอลำที่เชื่อมั่นว่าผมเป็นแบบอย่างให้ได้นะครับจะเปิดห้องเรียนสอนสัปดาห์ละ1วันวันละ2ชั่วโมงฟรีครับโอ้โหสุดยอดจริงๆนะคะคุณบอยศิริชัยพร้อมสอนให้เองกับมือนะคะคุณผู้ชมค่ะก็ทั้งแดนเซอร์ทั้งนักร้องนะคะก็มีทั้งทีมเก่าทีมใหม่ผสมปนเปื้อกันนะคะคุณผู้ชมค่ะแล้วก็ทางคุณบอยเองเนี่ยก็เรียกได้ว่าตอนนี้นะคะคุณภาพมันก็ยังดีอยู่นะคะแต่ถ้าใครคิดว่าตัวเองมีศักยภาพพอพี่น้องค่ะเข้าไปหาบอสบอยศิริชัยได้เลยนะคะเปิดโอกาสให้ตัวเองเผื่อได้พลิกผันนะคะเป็นดาวอยู่บนเวทีของหมอลำใจเกินร้อยนะคะพี่น้องค่ะ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้กันเยอะๆด้วยแล้วกันนะคะคุณผู้ชมค่ะเปิดวงนี้นะคะบอกเลยว่าอลังการแน่นอนค่ะน่าจะปลายเดือนนะคะกันยายนนี้แหละค่ะคุณผู้ชมค่ะรอติดตามกันได้เลยนะคะขออัปเดตคิวงานค่ะของคุณแอนอรดีสักเล็กน้อยนะคะคุณผู้ชมค่ะเพราะช่วงนี้นะคะทางหมอลำใจเกินร้อยค่ะมีการปิดวงไปแล้วนะคะก็ต้องอัปเดตคิวงานของอรดีแบนด์ค่ะวันนี้ค่ะ16กรกฎาคมนะคะงานเลี้ยงภายในอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นโอ้โหเรียกได้ว่าอยู่บ้านตัวเองนะคะก็ไม่ได้เดินทางไกลอีกอย่างก็สามารถไปกลับหาลูกด้วยไปกลับหาลูกสาวได้ด้วยนะคะโอเคก็ดีแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจนะคะให้ทางคุณแอนอรดีด้วยค่ะแฟนคลับก็ร่วมส่งกำลังใจกันเยอะมากเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะต่างก็เป็นกำลังใจค่ะให้ทางคุณแอนอรดีนะคะช่วงนี้ก็คิวงานยาวเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะสำหรับอรดีแบนด์นะคะช่วงระยะเวลาของหมอลำใจเกินร้อยที่ปิดวงอยู่นี่นะคะพี่น้องค่ะงานยาวเหยียดเลยค่ะทั้งในประเทศนะคะทั้งทัวร์ต่างประเทศนะคะพี่น้องค่ะโอ้โหสุดยอดจริงๆเลยค่ะยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจนะคะคุณผู้ชมค่ะให้ทางหมอลำใจเกินร้อยอรดีแบนด์ค่ะศิลปินทุกๆท่านเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะ ส่วนวันนี้นะคะทางเราก็ต้องขออนุญาตลาไปก่อนค่ะถ้ามีข่าวสารอะไรใหม่ๆอัปเดตนะคะเดี๋ยวจะรีบมาอัปเดตให้คุณผู้ชมทราบเลยค่ะต้องขออนุญาตลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ